บ้างคะคุณแม่
เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ยังสนุกสนานกับการเตรียมชุดให้เหมือนกันเหมือนเดิมค่ะ <chuckles> เราจะไปที่ไหนไม่ว่าจะเป็นอิเวนต์หรือว่าเป็นกิจกรรมส่วนตัวในครอบครัวเราเองเราก็ชอบกิจกรรมแบบเนี้ย คือการใส่ชุดให้เหมือนกันมันไม่ใช่แค่แสดงออกทางการแต่งกายเฉยๆ แต่กว่ากระบวนการกว่ามันจะได้หาชุดพวกนี้มาได้ อย่างตัวเนี้ยเนี่ยจริงๆไซส์เท่านี้นะคะ แต่พอหาไม่ได้ให้คุณยายเป็นคนตัดให้เล็กลงมา
ย่อ
มันก็ถือเป็นกิจกรรมครอบครัวค่ะ สนุกดีค่ะ <chuckles>
พี่ต๊อกเป็นไงบ้างคะมีลูกสาวดื้อไหมคะ
ก็ชื่นใจครับชื่นใจครับ
เริ่มไว้หนวดแล้วค่ะเนี่ย <chuckles>
เพราะว่า อ่า เขา
ขี้อ้อน
ขี้อ้อนด้วย แล้วก็ขี้เล่น แล้วก็ฉลาดครับ ฉลาด
ใช่เหมือนแม่อะค่ะ
เออ
ฉลาดเหมือนแม่ครับ
แต่เหมือนน้องก็แบบ
แต่ยังไม่ดุ ยังไม่ดุ
อืมน้องอายุเท่าไหร่แล้วพี่ต๊อกตอนนี้
<chuckles>
สอง สองขวบหกเดือนครับผม
อืม
อ่า
แบบนี้จะมีแผนื
อ ม
คนที่สองเลยไหมคะพี่
ที่สองต่อเลยพี่
อ๋อ คนที่สองเลยไหมคะ
อืม
คนที่สอง
ลูกโลก
ต้องถามลูกโลกดีกว่า
คุณแม่ไหมคะ
ลูกโลกอยากมีน้องไหมลูก
ลูกโลกอยากมีน้องไหมคะ
นิ่ง
<laughs>
ก็คนที่สองนะฮะ ก็คือเดี๋ยว
หือ
ตอนนี้เป็นไงฮะ ทางกาแล็กซี่เราว่างไงฮะ <laughs>
<laughs>
ทางสางทางช้างเผือกไม่ค่อยว่างฮะ
แล้วแต่พ่อแล้วแต่พ่อพ่อทำงานเยอะ <chuckles>
คืออะไรคะยังไม่พร้อมหรือว่าอะไรคะ
ยังเหนื่อยเหนื่อยอยู่นะคะ
ตอนนี้อ่า ก็ ก็ ก็คือดูแลเขาให้เต็มที่นะฮะ
แหมลิ้นรัวลิ้นรัว <chuckles>
แล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นไปตามธรรมชาติครับผม
ค่ะ
มาเลิกยามไหนก็เต็มที่ฮะ
ค่ะ อ่า
แสดงว่าอนาคตนี้ก็อยากมีเหมือนกัน
ก็อยากมี
ก็อยากมีเพราะว่าถ้าเกิดช้ากว่านี้เขาจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้ว ตอนนี้เขาก็ยังเป็นเป็นเพื่อนกันได้ยังชิดกันอยู่
อืมเดี๋ยวห่างไป
วางแผนไว้สักกี่ปีดีคะพี่
อ๋อ
แผนไว้สักกี่ปี
จะมีคนที่สอง
ก็ไม่น่าจะเกินสามหรือสี่เนาะ เดี๋ยวห่างมากเกินไปแล้วเราเองก็จะเหนื่อยที่จะเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่ารอน้องเขาโตกว่านี้เข้าโรงเรียนก่อนไหม
เออเนาะเป็นความคิดที่ดี ใช่ๆอย่างน้อยคุณครูช่วยเลี้ยงสักคน <chuckles> อะไรลูก
อืม อืม
plan เรื่องลงเรื่องเรียนอะไรไว้ให้น้องบ้างยังไหมพี่ต๊อกตอนนี้
<chuckles>
ก็จะเน้นโรงเรียนอนุบาล เพราะว่าเกี่ยว เกี่ยว อ่า เกี่ยวกับกิจกรรมมากๆอะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยชอบ ชอบกิจกรรมมากครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงพูดอย่าใจร้อน
ค่ะ <chuckles>
จะจะดันเข้าวงการเลยไหม
อายกล้อง
จะดันเออ
พี่ น้องเขาชอบไหมคะ
น้องลูกโลกมีมีแววบ้างไหม
อืม มีแววบ้างไหม
<chuckles>
ก็เจ้าตัวเขาก็
ก็ชอบแอคชั่นเนาะ
ชอบแอคชั่นแต่แต่ว่าก็คือแล้วแต่อารมณ์เด็กอะฮะ
ชอบแอคชั่น
บางทีซ้อมมาบางทีก็แป๊กเยอะครับ
<chuckles>
แป๊กเยอะฮะ
เนี่ยอยากออกแล้ว
มีงานแบบอะไรที่แบบติดต่อให้แบบ
แล้วแต่อารมณ์
<laughs>
น้องไปร่วมพรีเซนเตอร์อะไร
เตอร์อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาอ่ะไป
อย่างนี้ไหมพี่ต๊อก
ก็ส่วนมากจะ
นี่นี่นี่
เป็นประเภทงานแถวหมู่บ้านเราเองอะฮะ
จุด
<laughs> งานแถวหมู่บ้านเราเอง
เออ
<laughs> เดี๋ยวลูกเดี๋ยวขา
ฮะ แถวหมู่บ้านเราเองแล้วเขาก็ไปช่วยฮะ
อ่า อ่ะคุณพ่อถือค่ะ
ถ่ายบงถ่ายแบบอะไรเป็นแบบครอบครัวอะไรอย่างนี้มีไหมเออ
มีบ้างหรือยังเอ่ยแบบ
ถ่ายกันเอง
ครอบครัวไหมพี่ต๊อก
ถ่ายกันเองครับผม ถ่าย
อ๋อ
ปึ๊บ
กันเองฮะ นี่ตัวโพสเลยฮะ
นี่ไหน action สิ
โชว์พุงหน่อยสิคะ โชว์เอว
action หน่อยโพสหน่อยลูก
ปดุม ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> ก็ต้องลองค่ะ เป็นเรื่องของอนาคตที่แบบ ถ้าเขามีโอกาสเราสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วอะค่ะอ๋อ
โอเคเนาะโอเคค่
<chuckles> ขอบคุณมากนะ
ขอบ
ะ
คะ
คุณครับ